หุยไปไหนล่ะ หุยไปไหนล่ะ สวัสดีครับทุกคน ผมกิตครับ วันนี้พี่กิตก็จะพาทุกคนไปจุดประทัดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นประทัดอะไร ไปดูกันเลยครับทุกคน นี่เลยครับทุกคน ประทัดผีเสื้อ ทุกคนเคยจุดไหมครับ เดี๋ยววันนี้พี่กิตจะพาทุกคนย้อนไปอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดกันเลยครับทุกคน
อ้าว เฟลไม่บิน
เฟลเลย โอ้ตัวนี้เฟลนะครับทุกคน
ไปบนหลังคาเลยอ่ะ อ่ะลองดูนะ
หุยไปไหนล่ะ หุยไปไหนล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกไหมครับโอ้โห ผีเสื้อบิน กลางอากาศเลยนะครับทุกคน อันนี้พี่กิตก็จำไม่ค่อยได้แล้วโอ้โหได้มาย้อนไว้อีกทีก็สนุกดีเหมือนกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนพี่กิตก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ